คุณผู้ชมครับพามาชมเครื่องตัดหญ้ายี่ห้อเคียวริสึนะฮะ ยอดนิยมนะครับลานใหญ่ลานทด ลานใหญ่ๆนี่เป็นลานเบาลานทดรอบนะครับดึงเบาๆคันเร่งเปลี่ยนเป็นแว่นๆให้นี่ เอส อาร์ อี สองหกห้านะครับ เบาทนทาน แล้วก็ตัดได้ทั้งวันเคียวริสึสองหกเป็นที่นิยมมากนะครับใน <coughs> บรรดานักเล่นนะครับ ส่วนมากพี่ๆก็จะไปตัดข้าวดีดกันเนาะใส่ใบยี่สิบสองนิ้วยี่สิบสี่นิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับรุ่นนี้มันทำได้ นะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปด กิโลกรัมนะครับสองจังหวะยี่สิบหกซีซีนะครับ ของแถมที่จะได้รับจะมีใบมีดบังหญ้าสายสะพายนะครับสามรายการ นะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สี่พันสองร้อย รวมส่งนะครับ ปกติ สี่พันห้าร้อย เอา สี่พันสองร้อย รวมส่งตัวนี้เนาะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะครับสวิตช์ปิดเปิดดันขึ้นข้างบน แล้วก็ลากออกเลย นะครับ ลากออกแบบสุดเชือกเลยไม่ต้องทำอะไรเลย อ่าเบิ้ลเบิ้ลหน่อยเบิ้ลเบิ้ลหน่อย อ่าประมาณนั้นดับเครื่องดึงใหม่ครับ ลากออกเฉยๆนะครับนะครับ แม่บ้านผู้สูงวัยนี่เหมาะมากเลยนะครับ อ่า สี่พันสองร้อย สี่พันสองร้อย รวมส่งนะครับเก็บปลายทางบวกเพิ่มสองร้อยประกันเครื่องให้หนึ่งร้อยวัน ดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ